สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง COPTER CHANNEL นะครับวันนี้นะครับ เล่น Roblox แบบ Troll obby นะครับผมอ่านะครับโอ้โห นะครับบอกเลยนะครับว่าโคตรยากเลยนะฮะโอ้โห นะครับ Troll obby นะครับก็คือการแกล้งนะครับผมอ่ะสมมตินะครับสมมติมันมีลาวาอยู่แล้วก็มีพื้นที่อยู่นะครับสมมติผมเหยียบพื้นที่ปุ๊บมันตายทันทีนะครับผมอ่านะครับเราต้องเหยียบลาวาใช่ไหมอ่าใช่นะครับผมเห็นไหมดูนะครับดูตัวอย่างไปไหมเป๊ะนะครับผมโอ้โห นะครับเป๊ะเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ด่านสี่เลยนะครับไม่ใช่ด่านสามนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับ ครับห้ามโดนใช่ไหมโอเคเขาบอกห้ามโดนนะครับถ้ามีพื้นที่ห้ามเหยียบนะคะ โอเค นะครับอ่านะครับก็ไปต่อกันเลยครับโอเคนะครับนี่นะครับผมจะแตะสีแดงโอ้โหนี่นะครับ ถ้าถ้ามันไปไม่ได้นะครับคุณต้องกระโดดนะครับผมโอ้โห นะครับอย่าแตะสีแดงก็เหยียบบนบนนี้สิครับเออนะครับอ่ะนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันมีทางหลอกๆทางนั้นนะครับ จำถนนทางขวาไว้นะครับโอเคได้ครับ โอเคโหผ่านยังไวครับอ่ะนะครับห้ามโดนพื้นนะครับผมโอ้โห นะครับห้ามโดนพื้นเราต้องเหยียบบนกำแพงนะครับผมโอ้โห เขาบอกว่าต้องรีบวิ่งนะคะอ่านะครับอ่ะไป อันนี้ลื่นหน่อยนะครับโอ้โหอันนี้ยากอยู่ อันนี้คือห้ามโดน โอ้ยากอยู่นะเนี่ยโอ้โห ยากอยู่โอ้โห นะครับก็เริ่มไปกันต่อแล้วนะครับ นี่นะครับเราต้องดูนะครับโอ้โห นะครับถ้ามันมองไม่เห็นอะไรนะครับเราต้องดูดูอะไรครับดูจากใต้นะครับผมใต้พื้นที่นะครับโอ้โห นะครับมามาตอนนี้ครับมาเริ่มกันแล้วนะครับ โอเคนะคะไม่มีพื้นที่เลยเหรอเนี่ยนะครับอ่ะนะครับก็เริ่มไปกันแล้วนะครับโอเค อ๋อ มากันเลยครับ
Wow.
เรียบร้อยนะครับตอนนี้โอ้โห ต้องมาแล้วสิครับอืม มาครับมาครับโอเค นะครับเราต้องเหยียบเหรอ ไม่ได้นะครับ ทางหลอกก็ไม่ใช่นะครับ เออไปทางไหนเนี่ย อ๋อปีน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 ไปปีนไปนะครับผม ไอน์สไตน์เกิดวันที่เท่าไร หนึ่งแปดเจ็ดเก้าโอเคนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่จบ อ๋อต้องทายให้ถูกเหรอโอเค นะครับฉันหรือคุณนี่ใครเป็นคนถูก หืมต้องเป็นผมสิงั้นนะครับผมต้องเป็นผมซะงั้นนะครับผมโอ้โห นะครับมาตอนนี้นะครับก็เริ่มไปกัน <sighs> นะครับมาตอนนี้นะครับก็เริ่มไปกันต่อแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ก็เริ่มไปกันต่อแล้วนะครับอ่านะครับอ๋อ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วนะครับเขาวงกตชัดเจนนะครับผม อันนี้คือ map Troll ไงนะครับแต่ถ้าไม่เป็น map Troll ต้องหาเขาวงกตให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับ เราต้อง spam jump เหรออ่ะ spam jump อ่ะ spam jump ครับดูซิว่าได้จริงหรือเปล่าอ่ะได้จริงด้วยนะครับผม สำหรับการเข้าถึงนะครับผมคุณจะได้รับรางวัลด้วย item นี้ โอเคขอบคุณมากครับอ่านะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มมากันแล้วนะครับอ่ะตอนนี้นะครับก็อยู่ด่านที่ยี่สิบหกแล้วนะครับตอนนี้กี่นาทีแล้วสี่นาทีเองนะครับผม อันนี้ กันแล้วนะครับโอ้ยกระโดดทางไหนกันแน่เชียว ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้เออก็ โอเคครับ ห้ามกระโดดใช่ไหมโอเค นะครับต่อไปครับ อ๋อ นะครับมาตอนนี้นะครับก็เริ่มไปกันแล้วนะครับโอ้โห บอกเลยนะครับ easy มากนะครับในการ troll นะครับผมโอ้โห นะครับเอ่อไปทางนี้หรือเปล่าโอ้ย ไม่คิดเลยไม่คิดเลยนะว่ามันจะเทพขนาดนี้ guys นะครับผม นะครับก็เริ่มไปกันต่อแล้วนะครับโอ้โห จุดตัวที่แท้จริงอ๋อก็ไปเลยครับโอ้โห นะครับมาตรงนี้นะครับก็เริ่มไปกันแล้วนะ อุ้ย แค่ตาเองโอ้โห นะครับมาคลิก the button โอ้โห แป๊บเดียวก็เจอแล้วโอ้โห มาเลยมาเลยตอนนี้ นะคะโอเคครับก็เริ่มไปต่อกันนะครับ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมผ่านง่ายจัง นะครับ เออนะครับทำไมผ่านง่ายขนาดนี้ เออนะครับมาตอนนี้นะครับก็เริ่มไปกันต่อแล้วนะครับ เฮ้ยมาตอนนี้นะก็เริ่มไปกันแล้วนะครับโอ้ยต้องไปกันต่อสิครับโอ้โห หนึ่งสอง ไปโอเคนะครับมาตอนนี้นะก็เริ่มไปกันแล้วนะครับโอ้โห ถ้าเป็นทางอย่างนี้นะครับห้ามไปสองทางนะครับผมนะฮะทำให้เกิดตายได้นะครับผมอ่านะครับห้ามกระโดดใช่ไหมโอ้โห ห้ามกระโดดซะด้วยโอเคนะครับ ต้องกระโดดเลยนะครับโอเค ทำไมกระโดดฝั่งเนี้ย เอาใหม่เอ ออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ ต้องมองดวงตานะครับผม โอ้โห มองดวงตาเสร็จปุ๊บ อืมหายไปเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โห ไม่ต้องลอกหน้า ไม่ต้องร้องหน้า โอ้โห นี่มัน easy เกินไป นี่มัน easy เกินไป นะครับผม อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มอยู่ที่ด่าน สี่สิบสาม แล้วนะครับ โอ้โห นะครับ บอกเลยเทพเกินนะครับ ต่อไปครับ ยากเหรอ โอ้โห ยากเหรอ นี่นี่ เริ่มไปกันแล้วนะครับ ห้ามไปซะด้วย โอ้โห ถึงแม้ก็หลอกลวงไม่ได้เลยนะครับผม เราต้อง แล้วกันนะครับ เพราะมันยากนะครับผม เออไป มันก็ไม่ได้นะคะ อ่ะ ไปครับ ตอนนี้ครับ นะครับ มาตอนนี้นะครับ ก็เริ่มไปกันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง ไป โห ก็ตายนะครับผม ทูติ๊กต็อกโอเคเอาเกี่ยวกับบอกกันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปก่อนนะครับ